เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกมซิกาดวนซิกาดูดหนึ่งนะเกมอ่านยากมากเลยก็เป็นเกมเกี่ยวกับการทำธุรกิจอีกแล้วแต่ว่าเป็นธุรกิจผิดกฎหมายนะรอบนี้เออมีตำรวจมีอะไรด้วยแหละซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเล่นกันแน่ครับเราต้องไปทำการฝึกไอ้นู่นไอ้นี่มาแล้วก็โดนตำรวจไล่นะนะตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องก็คือว่าเราโดนไล่มาจากที่เก่าแล้วก็มาอยู่ที่ใหม่เรียกได้ว่าเราหนีตำรวจมาและตอนนี้เราก็ไม่มีเงินสักบาทเลยนะเราต้องทำธุรกิจตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะตอนนี้นี่มีต้นมีต้นกัญชากับต้นอะไรเนี่ยฮะ
กัญชาสองอันน่าจะ
กัญชาสองอันเลยอ่ะต่อยกันได้เปล่า
มันบอก
<laughs> ต่อยได้
อ่า
<laughs> ยาย
ไปกันได้ไง
ไอพี่เดี๋ยวกูตาย <laughs> อะไรมึงปัญญา
อ่าเลือดมันอยู่ตรงไหนเลือดอยู่ตรงไหน
โอ้ยเจ็บ
หน้ามันแดงแล้วอ่ะ
มันเจ็บด้วย
เอากูตายเลยไอ้กูตายไอ้ควาย
เอาเราไปไหนอ่ะ
เอาแล้วกูไม่อยู่เมืองเลยกูไม่อยู่เมืองเลย
รักษาพยาบาล <laughs> ให้มันบอกให้คุยกับคนที่ payphone อะไรพี่ก็อยู่เมืองแล้วไปคุยกับคนที่ payphone นะที่ตู้โทรศัพท์
เฮ้ยมีโทรศัพท์โทรเข้ามาตรงนี้รับสาย <laughs> เฮ้ย Uncle เนลสันโทรมาพวกมึงตอนนี้กูอยู่เมืองอ่ะ
กูก็มาเดินมาในเมืองละมันอยู่ใกล้ๆกันเลย
อ้าวหวัดดีนี่ไงเราต้องไปต้องรูปดาวเปล่า
ไหน
ว่ามึงเราสามารถหยิบทุกอย่างได้หมดเลยบนพื้นอ่ะ
เออแม่งระบบแม่งโคตรดีอ่ะไหนเราต้องไปที่ไหนวะเนี่ยไปที่รูปดาวเหรอ
เดี๋ยวผมผมมีกัญชาอยู่สิบอันเอาไปหาลูกค้าเราไปหาลูกค้าดีกว่า
เป็นยังไงแหล่งแหล่งลูกค้าอยู่นั่นอ่ะ
เออ
เนี่ยพี่บูมเนี่ย
อะไร
นี่ <laughs> มีของอย่างนี้นี่
ชี้มีเงินร้อยยี่สิบอ่ะอ้าวแล้วตอนนี้มีกูมีเงินร้อยเหรียญอะไรอ่ะ
มีเงิน เอาเงินแยกกันของใครของมัน
อ้าวแล้วกูไม่มีตังค์ไง
เอ้ยกูมีสามร้อยเหรียญแล้วกูซื้อปืนมายิงพี่พีกันเนี่ย
แล้วจะยิงกูทำไม
เฮ้ยอะไรระเบิดอ่ะ
ได้แล้ว อาวีเราระเบิด
เฮ้ยรถเราระเบิ
เกิดอะไรขึ้น
ด เฮ้ยสมบัติพวกเราอ่ะ
ใช่รถกูระเบิดนะ
ใช่ตรงนั้นมันโซนรถเรา
ไอ้ต้นกัญชา
ไม่ไปได้ยังไง
เอารถระเบิด
มันไปไม่ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยอาณาจักรพวกกูล่มสลายอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อนี่เราเราโดนเจ้าของถิ่นมันบอกว่าที่นี่ที่ของเราอย่ามากวนเนี่ยมันเขียนเอาไว้เนี่ย
อ๋อมันโดนแก๊งอื่นเหรอ
เออเราโดนแก๊งอื่นเราโดนเจ้าของถิ่น่
ไม
ไอ้เหี้ยโดนแก๊งอื่นวางบอมไอ้เหี้ย
ไปที่โมเทลกันพวกเราเราต้องไปนั่งทำยาที่โมเทลแล้วรถเราใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือเนื้อเรื่องเหรอ
เนื้อเรื่องอะไรเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องไม่โหดว่ะ
เราต้องเช่าห้องวันละเจ็ดสิบห้าดอลลาร์เลยแพงจังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช่าให้เองโอ้นี่คือห้องเราโอเคเฮ้ยเรามีเรามีรายได้อยู่แล้วแหละไม่เกตผู้ชมผมอยากจะบอกเกมนี้เล่นกันเป็นหมื่นคนเลยนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าทั้งเกมมีแต่ล็อบบี้พวกเราแล้วเว้ยเกมแม่งค่อนข้างชั้นนำเลยเกมนี้เฮ้ยบุญพี่พี่โซเปล่า
เออ ใช่
<laughs> โซ
ไอ้ตัวมันเลย
เลย <laughs> แม่งจะเก็บได้ทุกอย่างทำไมวะ
เฮ้ยมีเห็ด <laughs> มีเห็ดอยู่หน้าร้านมีเห็ดอยู่ตรงเสาเห็ดชมพู
ไหนเห็นวะ
เฮ้ยนี่ไงนี่
เฮ้ย
ต้น
<laughs>
เฮดฟอน แม่งห้าร้อยบาทเราซื้อสเก็ตบอร์ดเล่นได้เลยนะเว้ยเฮียเจ็ดสิบห้าเหรียญไปแก๊สซื้อ
ไม่ใช่เราจะสร้างอาณาจักรเหรอวะ
พี่ขอถอนเจ็ดสิบห้าเหรียญนะถอนมาร้อยเหรียญเลย
อ้าวแล้วกูต่อยมันปิดร้านหนีเลย
ไอ้เหี้ยกูจะซื้อสเก็ตบอร์ดไอ้เหี้ย เฮ้ยไหนนี่คือใครเราทำอะไรกับเธอ
อันนี้เจ้าของอันนี้เจ้าของเราตอนนี้เรารอสามสิบนาทีในเกม
เฮ้
เพื่อเขาจะมาส่ง
ย
เฮ้ยสติเรือพี่อะไรอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ผมเอาใส่ไว้ข้างในถ้าอยากเอาไปให้ใครชิม
อ๋อเราต้องทำให้ที่นี่แม่งติดยาเสพติดก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยขายเว้ย
เราต้องให้เขาชิมก่อน
แม่งต้องให้ชิมก่อนว่าของมันดีแค่ไหน
กลัวไปแค่อันเดียวนะกูกลัวโดนจับ
กลัวไปห้าอันเลยเผื่อได้ลูกค้าห้าคนพี่มึงไปหาใครน้ำตำรวจไอ้เหี้ยเรียบร้อย <laughs> อย่าอย่าอย่าเข้าไปไอ้เหี้ยไอพี่มึงจะทำพวกเราถูกจับกันหมดไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
เย้ยผมฆ่ามันบุม
ไอพี่อย่ามาโยงกูกูไม่เกี่ยว
นี่ไงนี่ไงมึงเป็นใครวะตายเลยตำรวจเหรอ อืมยังไงวะ
พี่มาถือปืนอะไรอ่ะ
ตู้เหรอตู้เหรอ แม่งกู ราชายาเสพติดไอ้เหี้ย มึงลงมาอีกมึงอยู่ไหน
ไปเขาเคอร์ฟิวแล้วตำรวจเคอร์ฟิวแล้วเราต้องไปนอนในบ้าน <laughs> หลบแล้วเขานอนตำรวจอยู่ที่ใกล้บ้านนอนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
แอบเลย
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย homeless อะ
เคาะเลยโอ้ยเฮ้ยเนี่ยมันขายกูไม่อร่อยอ่ะเฮ้ยลูกค้ากู
มีมีลูกค้าทักมาแล้วต้องการสามอัน
เหรอ
เนี่ยรับรับออเดอร์ตอนเช้าเนี่ยไปส่งมาเลย
เฮ้ยรับ รับออเดอร์เหี้ยกูต้องหาเงินซื้อสเก็ตบอร์ดก่อนไอ้เหี้ย
นี่ไม่ใช่ดิ
ไอ้เหี้ยมากูมีสเก็ตบอร์ดแล้วกูแบบวิ่งแบบขี้รัวไอ้เหี้ยพี่มีต้องกินฉาแน่นอนเฮ้ยมันอยู่ใกล้บ้านเราเลยอ๋อต้องการสามอันเหรอครับท่านได้เลยครับเฮ้ยมาแล้วเงินฮัลโหลพี่ขอซื้อสเก็ตบอร์ดหน่อย I like skateboard เจ็ดสิบห้าบาท
เย้ย
เฮ้ยไอ้ขี้รัวไอ้เหี้ยมาแกตลังมึงขี้รัว
เย้ย
ไอ้แกขี่ที่สุด แกขี่จริงด้วยผมต้องไปซื้อเต็นท์อีกอันหนึ่งเราจะต้องซื้อเต็นท์ผูกอีกอัน
เฮ้ย เฮ้ยตามไม่ทันเลยดิ ตามไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย นี่แย่แล้วเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ยังหลับอยู่เลยไอ้ homeless ที่กูไปตีหัวมันนะไอ้พวกพี่กำลังหาลูกค้ากันอยู่แม่งเดินไปทางไหนก็เจอแต่คนสลบไอ้เหี้ย
มึงตีเองนะ
ไอ้แก๊สโซลีนนี่เป็นไงบ้างวะเฮ้ยคนที่เอาว่ะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ success อะ เอากูให้มันเจ็ดอันเล
เอา
ย
อะไรเนี่ยมีคนต้องการแปดอัน
เฮ้ยมันการผลิตแล้วน้องๆทุกคนนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าไปขายในชีวิตจริงนะพวกพี่แค่เล่นเกม <laughs> อย่าทำจริงนะเว้ยติดคุกอย่ามาโทษพวกกูนะไอ้กูแพ็คให้แล้วกันอะ
ต้องซื้อถุงเพิ่มถุงไม่พอ
โอเค ไม่เป็นไรเบเกตเราใส่ถุงรอไว้ก่อนคุณลูกค้าแม่งมาโคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมีมีคนต้องการห้าอันในอีกห้าในหนึ่งชั่วโมง
เบเกตรีบซื้อถุงมาแล้วเบเกต
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงในเกมไวมากเลยพี่ต้องเร็วแล้วถุงมาแล้ว
ไอพี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่ให้มันละ
เร็ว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 
เบเกตนายมาเบเกตนายมาเฮียนายมา
ประตูแพ็คแล้วพี่บุ้มแพ็คเลย
เฮ้ยได้ตังค์มาแล้วสองร้อยห้าสิบ
โอเคเดี๋ยวกูรีบแพ็คของก่อน
แพ็คด้วยพี่
เบเกตนายอยู่หน้าบ้านเบเกตนายตูดบ้านเหรอ
อย่าตรวจนะ
นายอะไรฮะนายอะไรฮะ
มึงจัดการแล้วเหรอ
เฮ้ยกูโดนจับ
เฮ้ยลดน้ำหน่อยโตขึ้นมานะลูกโตขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หอมหวานซะ
Five minutes later.
บูพี่ขอร้อยหนึ่งพี่จะซื้อสเก็ตบอร์ดที่แพงที่สุดในร้านนั้น
สเก็ตบอร์ดที่แพงที่สุดเลยอ่ะ
เออเร็วอ่ะ
กูฝากไปสี่ร้อยละมึงจะทำอะไรก็ทำ
โอเคกูขอร้อยขอสเก็ตบอร์ดที่แพงที่สุดในร้านนี้
เฮียมันเร็วแค่ไหนวะ
หกพันห้าร้อยเลย
ใช่ห้าร้อยดีพีสีแดงกันน่ะ
อย่าลืมหาลูกค้าใหม่กันนะทุกคน
เอ้ยมันเร็วอ่ะเฮียแก๊งสเก็ตบอร์ด
มันบอกให้พี่ไปคุยกับมิสเตอร์มิงที่ Chinese Restaurant ด้วย
เฮ้ยมิสมิงอ่ะกูไปขายไป
มิสมิง
กูไปขายมิสมิงแบบ
อันนี้กูเจอแล้วเจอมิง
เฮ้ยนี่ไงร้านมิสมิง ฮัลโหลมิสมิง
ไอ้มันบอกให้ซื้อห้องข้างบน
ฮัลโหล
Chinese Restaurant
เราไม่มีตังค์พออ่ะ
เท่าไหร่
แปดร้อย
No no ผมมีอยู่แค่ยี่สิบบาท
แม่งพีถ้ามึงไม่กดไปซื้อสเก็ตบอร์ดได้นะอะไรไอ้เหี้ย
มึงด้วย
เฮ้ยนี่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 สี่อันสี่อันเอาไปส่งนะมีคนต้องการสี่อัน
เราเราเล่นของแล้วด้วยมึงกดคลิกซ้ายที่ของเลยแล้วคลิกซ้ายค้างจะหลอดมันเต็มอ่ะหลอดกลางจะ
เฮ้ยระวังกูเล่นหมดนะ
<laughs> อ่าแล้วกูได้
ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเหี้ย
ลูกค้ากูไอ้บูมไอ้เฮียนี่
<laughs>
ลูกค้าก็
โอ้เสียตังค์เกือบสองร้อยห้าสิบนะเว้ย โอ้ตังค์พวกเราอะดูลบเจ็ดบาทเลย
กูฝากตังก่อนไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วการตายทำให้เพื่อนติดลบแน่จริงก็ฆ่ามั่วอีกดีเราจนไปเลย
อ่ะเฮียจัดไปดิ จัดไปดิ
เฮ้ยบูมเราสามารถเล่นไอ้นี่ด้วยด้วยคาสิโนอ่ะ
มาแล้วเหรอคาสิโนเปิดแล้วเหรอ
เออมันเปิดตอนคืนเปิดตอนคืน
เอออาจจะเปิดตอนกลางคืน
เบเกตเชื่อใจพี่นะ พี่ถอนหมดเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงคา
เออกูได้ละ
คาสิโนมาแล้วอ้าวหมดหน้าตักไปเลยดิรอบละร้อย เฮ้ย
เรา
เฮ้ย
ได้จากหลังร้านอ่ะ
เฮ้ยกูได้มาร้อยหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยห้าร้อยเฮีย
แม่งกูพนันหนึ่งร้อย
โอ้ยกูได้ไปอีกแล้วสองร้อยโว้ยมึงก็ได้สองร้อย
เฮ้ยกูไม่ได้หาเลยเลย
มึงได้มึงได้สองร้อยเมื่อกี้อ่ะมันขึ้นอยู่ตรงมึงว่ามึง winning เว้ย
บูมึงหลอกละ
ไม่ได้หลอกเมื่อกี้มันขึ้นอยู่อ่ะ
แน่แน่จริงมึงเอาตังค์ใส่ธนาคารให้กูเห็นดิ
โอ้เฮียจบแล้วกูหมดตัวเลย
กูไอ้เหี้ยอะไรบอกได้วะ
ไอ้เฮีย
อันนี้พี่ผมมีตังค์เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบจากการขายเมื่อกี้ไป
อ้าวแล้วไอ้ทีไม่อยู่ข้างใน
เฮ้ยแม่งสะดวกว่ะเอ้ย
ต่อ
ไอ้บูมึงจะกดตังค์ไปบอกคนเดียวเอง
แม่งถ้าได้นี่นะเบลสามมันเจ็ดเจ็ดเจ็ดคูณร้อยเลยพี่มึงได้ห้าร้อยเมื่อกี้
ไม่มันไม่ขึ
เฮ้ย้สองร้อยขึ้นในตัวเราเว้ยเนี่ยเนี่ย
น ไม่เงินกูมีสิบแปดบาทเนี่ยตอนเนี้ย
What the fuck เจ็ดเจ็ดเจ็ดหน่อยสิว่าคูณร้อยเท่าไปดิ โอ้ยได้อีกแล้วได้หกร้อยแล้วนะ
บุมบุมมึงเอาตังค์ใส่บัญชีให้หน่อยเด็กกูขอเล่นบ้าง
อ่ะเด็กกูก็ใส่ให้เด็กเห็นป่ะดูเงินเข้าแล้วเด็กป่ะ
โอ้ย
เรามีงบคนละร้อยเหรียญโอเคป่ะเล่นทีละสิบบาทไอ้เหี้ยกูเล่นทีละสิบบาท
สิบบาท
เฮ้ยได้ยี่สิบไป รอบละร้อยไปเฮียเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาดีวะเฮียเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปดิ พี่บุ๋มเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปดิ เฮ้ยได้สองร้อยต่อทุนโอ้ยได้สองร้อยขึ้นมาสี่ร้อยกูกดทีที่สองเครื่องเลยเพิ่ม
กูหาได้ลงแล้ว
เคอร์ฟิว
โอกาส
เฮ้ย
จะมาแล้ว
โอ้ยสองเฮ้ย
เดี๋ยวเลยเหรอ
เฮ้ยพวกมึงต้องไม่เชื่อแน่มึงดูอะไรป่ะมึงอยาก
เท่าไหร่
เราเจ๊งแล้ว
ดูอะไรป่ะ
อ่ะเราใส่ตังค์ให้
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูมือทองไอ้เหี้ย
เออเราเราเราซื้อร้านที่ใช้นิดแล้วจะลองได้แล้วแต่กลับกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเคอร์ฟิว
เฮ้ยไปไป เคอร์ฟิวก็อยู่ในนี่ดิเคอร์ฟิวก็อยู่ในคาสิโนดิ
เฮ้ยกูกดเกินมาเล่นบ้างด
กลับบ้านมานอนก่อนิ
ปีคนละสองร้อยปั่นขึ้นไปสี่พันไหม
อ่ากูระดับกูต้องเล่นหนึ่งพันไว้ไอ้เหี้ย
ผม อย่า ไปไป ลองซื้อใช้นิดแล้วจะลอง
ไปเก็บไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่เอาทุนคืน
บุมเทหมดหน้าตักเลยอะแบบใส่หมดเลยเว้ยกูว่ามันคูณสิบ
แม่ง นี่ดูนะห้าเครื่องนะไปเก็บแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยโอกาสห้าเท่า โอ้ยพันหนึ่งแล้ว
สองพันห้าไปเกตลุยแล้ว
โอเคกลับมานอนก่อนกลับมานอน
เฮ้ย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 
นี่ได้ลองกัน ซื้อใช้ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไร
ไปเก็บแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย
เงินแบงค์เฟ้ย
เฮียเหลือหกร้อย
เฮ้ยหมู
เว้ย
เดี๋ยวหนู
เจ๋งเลยเฮีย
วิบัติเลย
เหลืออยู่ร้อยเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นพันเลยนะ
ไม่มีใช้ดีนี่อะไรทั้งนั้นเลย
ไอ้ควาย
เฮ้ย จุดจบผีมันมัน โอเควิตินเวเกตก็ได้จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วเกมชิคาดูของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะแม่งจะมีระบบคาสิโนมาทำไมวะกูห้ามใจไม่อยู่เลยเฮียก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถไปซื้อมาเล่นกันได้นะเราประกันว่าสนุกแน่นอนนะครับนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย